สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้วันที่ห้าเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นวันเสาร์ หัวข้อที่คุณเปลวให้ไว้เนี่ยคือขืนเชื่อมันเนี่ย ชาติไม่เหลือ ไอ้มันที่ว่านี้เนี่ยใคร เนื้อหาใจความ คุณเปลวเริ่มต้นอย่างนี้นะครับบอกว่า ท่านประธานวันนอร์เนี่ยผมเนี่ย love เลยนะครับ love ที่แปลว่ารักนี่แหละครับ เมื่อก่อน เป็นใครก็ว่าสังขารงอกแงกอย่างนี้มันจะไหวหรือ ว่ากันอย่างนั้น แต่พอเป็นวันนอร์ที่บอกว่างอกแงกเนี่ย ปรากฏว่าเสยสสสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคนนะครับทั้งเก่าทั้งรุ่นเก่าทั้งใหม่ทั้งรุ่นควายแตกเปลี่ยวเนี่ยหงายท้องเยี่ยวแตกเยี่ยวแตนไปตามๆกันเลย ไอ้พวกนี้เนี่ยรู้จักวันนอน้อยไปหน่อยนะครับเห็นอ่อนนอกอย่างนั้นนะครับแต่รู้ไปด้วยว่าข้างในเนี่ยแข็งปังเลยนะครับไม่งั้นเนี่ย ไม่มานั่งในตำแหน่งประมุขรัฐสภาถึงสองครั้งสองคราได้หรอกนะครับ โรมที่ทำเป็นเก่าไปยกเอาเรื่องที่รัฐสภาลงมติเด็ดขาดไปแล้วเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมจำกันได้ใช่ไหมครับ ก็เรื่องการเสนอชื่อบุคคลซ้ำเป็นนายกรัฐมนตรีในคราวประชุมเดียวกันนั่นแหละครับทำไม่ได้ ไปหยิบยกเอามติในวันนั้นแล้วกลับมาตั้งเป็นยติใหม่เสนอให้รัฐสภาทบทวนมติในวันนั้นของรัฐสภาอีกครั้งหนึ่ง ไม่งงนะครับ คือมติมันออกมาแล้วแต่ท่านโรมเนี่ยก็มาเสนอยติใหม่ เพื่อขอให้รัฐสภาเนี่ยพิจารณามติในวันนั้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ง่ายๆครับ ท่านประธานบรรณอก็เลยบอกว่าเอ้ยมันทำไม่ได้เรื่องแบบนี้นี่ที่ประชุมมีมติรัฐสภาเด็ดขาดไปแล้ว วินิจฉัยตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด และขณะนี้เนี่ยผู้ตรวจการแผ่นดินก็ส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปแล้วนะครับซึ่งศาลก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่าจะวินิจฉัยรับคำร้องหรือไม่ ในวันที่สิบหกสิงหาคม ในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอย่างไรก็สามารถทำตามที่นายรังสิมันต์เสนอได้แต่ไม่ควรที่จะพิจารณาตอนนี้เพราะว่าอาจจะติดขัดที่ศาลรัฐธรรมนูญ ท่านประธานวันนอร์ก็ว่าอย่างนี้นะครับปรากฏว่าในโรมซึ่งเป็นคนที่ได้รับการปลุกเสกจากผู้นำวิญญาณ ไม่ได้เขียนผิดนะครับแล้วก็ไม่ได้อ่านผิดด้วยคุณเปลวใช้คำว่าผู้นำวิญญาณคือไอ้คำว่าจิตเนี่ยมันหายไปถ้าเป็นผู้นำจิตวิญญาณเนี่ยมันดูดีครับแต่ผู้นำวิญญาณ แปลว่าอะไร คุณผู้ฟังที่รักก็ลองคิดตามกันแล้วกันนะครับ ในโรมเนี่ย ได้รับการปลุกเสกจากผู้นำวิญญาณนามว่าปิยบุตรศาสดาส้มสามนิ้ว ในโรมก็เถียงขึ้นมา บอกว่าท่านประธานครับสามารถใช้กลไกสภาได้นะครับ ไม่มีความจำเป็นนี่ครับจะต้องไปพึ่งพาศาลรัฐธรรมนูญเพราะในเมื่อเราตัดสินใจไปแล้วก็สามารถแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้โดยใช้อำนาจสภา ฮันแน่ อึ่งอ่างสภาจริงๆนะครับเนี่ยโอ้โหพองตัวใหญ่เหนือศาลรัฐธรรมนูญซะแล้ว บรรดาพรรคพวกนี้ก็ยกมือขึ้นช่วยกันลุมท่านประธานวันนอร์แค่นั้นไม่พอนะครับปรากฏว่าชลน่านแล้วก็คณะเพื่อไทยเนี่ยซึ่งสลายรูปหัวใจกับก้าวไกลเป็นรูปบังเอกไปเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับ ชลน่านก็แสดงความเอื้ออาทรโชว์บทสหายร่วมรบลุกขึ้นมายืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับก้าวไกลสนับสนุนให้เดินหน้าตามญัตติที่นายโรมเสนอเอาไว้ แต่อย่าว่าแหละครับแข็งโป๊กคือยี่ห้อของวันนอร์ต่อให้ร้อยรุมหนึ่งดาหน้าเข้ามาเนี่ยท่านก็ยืนหลังชนฝาอย่างนั้นแหละครับทำไม่ได้ครับ วันนอร์บอกว่าทำไม่ได้ครับมติรัฐสภาเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยวินิจฉัยตามข้อบังคับการประชุมข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถือเป็นเด็ดขาดไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะมาทบทวนเรื่องเดิมเนี่ยไม่ได้หรอกครับไม่เช่นนั้น อีกหน่อยการตัดสินของรัฐสภาก็จะต้องทบทวนกันอยู่ตลอดเวลาสิครับ เนี่ยครับผมเงียบพับผ่า ตบเข่าฉาดเลยคนเป็นประธานเนี่ยมันต้องอย่างนี้ครับหลักการกับมติเมื่อมีไปแล้วมันก็ต้องแน่วแน่เยี่ยงเสาหลักปักหินนะครับ ถ้าเกิดขืนไปยอมไอ้พวกลิงเขย่าตอเนี่ยประธานวันนอร์นั่นแหละครับที่จะเสียยี่ห้อซะเปล่า อีกอย่างหนึ่งคือทุกคนเนี่ยอดหวั่นไหวกันไม่ได้แต่แรกนะครับเอ๊ะ ในวันนอร์เนี่ยเป็นพรรคในขบวนการก้าวไกล ถ้าเกิดขึ้นมาเป็นประธานรัฐสภาแล้วเนี่ยจะเชื่อได้ยังไงล่ะครับว่าการทำหน้าที่ของวันนอร์เนี่ยจะรักษาความเป็นกลาง ในฐานะประธานรัฐสภาเอาไว้ได้โดยที่ไม่เอ็นเอียงไปทางก้าวไกลหรือทางเพื่อไทย แต่นี่แหละครับสามนัดมาแล้วนะครับที่พิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าใจท่านเนี่ยคือใจคน จะอยู่กับฝ่ายไหนมันก็เป็นเรื่องของใจแต่ว่าหน้าที่ประธานการปฏิบัติของท่านเนี่ยยึดมั่นอยู่ในกฎหมายอยู่ในกฎระเบียบอันเป็นกติกาของระบบนะครับ ทุกๆการตัดสินใจนี่ผดุงเอาไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของสถาบันนิติบัญญัติและก็ยึดความถูกต้องอยู่เหนือความถูกใจของใครๆนะครับผมชื่นชมท่านนะครับชื่นชมท่าน จะบอกว่าเป็นโชคดีของประเทศชาติเนี่ยก็คงไม่ผิดหรอกครับที่ยามวิกฤตการเมืองเนี่ยเราได้คนไม่คดมาคัดท้ายในภาวะที่มีคณะบุคคลอาศัยคราบของรัฐสภาเนี่ยจะพลิกฟ้าคว่ำดิน ก็เห็นไหมล่ะครับในเมื่อโจราประชาธิปไตยอาศัยพวกมากจะลากเอาไปกินให้ได้เนี่ย ถ้าเกิดท่านวันนอร์เป็นอย่างที่คนส่วนใหญ่หวั่นไหวกันแล้วก็ท่านทำเป็นยอมมั่งอะไรมั่งก็คงไม่มีใครไปตำหนิท่านได้เต็มปากนะครับแต่นี่ไม่นะครับ ท่านไม่เลยกฎเป็นกฎกติกาเป็นกติกาเมื่อพวกมึงดึงดันจะเอากันท่านก็สั่งปิดประชุมมันซะเลยหมดเรื่อง นี่แหละครับไอ้ปฏิกิริยาแบบไหนครับที่เกิดตามมาจากพวกสุกรการเมืองเนี่ยนะครับอืมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับได้ยินแต่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคก้าวไกลเนี่ย เขาออกมาแถลงหลังการประชุมเสร็จสิ้นไปแล้ว ชัยธวัฒน์เนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับ เอ่อวันนี้เนี่ยควรจะให้ลงมตินะครับว่าสมาชิกรัฐสภาเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับญัตติ ซึ่งเป็นกระบวนการตามปกติที่ควรจะดำเนินไป ในฐานะที่พรรคก้าวไกลเราเป็นฝ่ายสนับสนุนให้นายวันมูฮัมหมัดนอมทาดำรงตำแหน่งประธานสภา โอ้แม่เจ้าโว้ย นี่เป็นคำพูดของเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะครับ ในฐานะที่พรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายสนับสนุนให้นายวันมูฮัมหมัดนอมทาเนี่ยดำรงตำแหน่งประธานสภา เพราะฉะนั้น ควรจะลงมติว่าสมาชิกรัฐสภาเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับญัตติโอ้โห คุณเปลบอกว่าผมเคยเห็นแต่พวกเด็กวัดกับพวกสุกรการเมืองที่ชอบรำเลิกบุญคุณเท่านั้นแหละครับ ก็เพิ่งจะมาคราวนี้แหละครับจะเป็นสุกรการเมืองหรือท่านผู้ทรงเกียรติก็เลือกเอาแล้วกันนะครับมาในบททวงบุญทวงคุณประธานรัฐสภาอุตส่าห์สนับสนุนให้เป็นแล้วเนี่ยกลับไม่ยอมเปิดช่องให้กับปฏิบัติการพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน ดูดูไปเนี่ยนะครับเอ๊ะผมว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลนี่ เหมือนเขาหย่ากันทางยุทธศาสตร์เหมือนกับคนทางไกลบางคนเนี่ยนะครับไปหย่าเมียที่ฮ่องกงเพื่อผลทางกฎหมายกันนั่นแหละครับ แต่ว่าเป็นจริง เขายังปะกันอยู่นะครับเนี่ยระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล คือดูตามลายแทงแถลงการและก็พฤติกรรมร่วมทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันเนี่ยมันหน่อแนวท่ามันจะเป็นอย่างนั้นซะด้วย เล่นบทแยกกันแต่ว่าจะไปตั้งสสรร่วมกันแล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเป้าหมายหลักสู่อนาคตในทางยาวของทั้งสองพรรคนี้อยู่แล้วนะครับที่เขาวาดหวังกันว่าจะร่วมกันครองเมืองเป็นบรรณาการให้กับไอ้กันในทางน่าจะเป็น เอาเป็นว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยคลอดยากครับแม้จะไม่ถึงขั้นต้องตายทั้งกลมก็นะครับแต่เมื่อคลอดออกมาแล้วเนี่ยก็อย่าหวังให้เป็นชวนป่วยปีแปดก็ ตราลูกกตัญญูเลยนะครับไม่ต้องดูจากที่ไหนหรอกครับดูจากแหล่งกำเนิดคือรัฐสภาชุดนี้ก็แล้วกัน มันผิดฝาผิดฝั่งตั้งแต่ต้น แล้วก็นับตั้งแต่เปิดสภามานี่ก็มุ่งหน้ากันแต่เรื่องอำนาจและก็ผลประโยชน์เท่านั้นเอง ทั้งที่ตอนหาเสียงในทุกพรรคก็ยกเรื่องเศรษฐกิจปากท้องของชาวบ้านบอกว่าโอ้ยเป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนเฉพาะหน้าที่จะเข้าไปแก้ให้ได้เลยแล้วเป็นยังไงล่ะครับ อุตลุดอีลุงตุงนางอยู่กับเรื่องของกูส่วนเรื่องของชาวบ้านเนี่ยช่างมันกูลืมไปแล้ว ขนาดเพื่อไทยเนี่ยออกแถลงการ บอกว่านโยบายเร่งด่วนถ้าได้เข้าไปเป็นรัฐบาลปุ๊บทำปั๊บเลยเรื่องแรกทันทีคืออะไรรู้ไหมครับ ไม่ใช่เรื่องแจกเงินคนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ไม่ใช่เรื่องปากท้องนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องเงินขั้นต่ำวันละหกร้อยบาทตามที่หาเสียงเอาไปด้วยไม่ใช่เลย แต่เป็นเรื่องการประชุมคอรอมอนัดแรกเนี่ยจะลงมติตั้งสสรเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทันที เขียนเพื่อให้ประชาชนอยู่ดีกินดีหมดหนี้หมดสินอย่างนั้นแหละครับ คุณเปลวตั้งคำถามอย่างนี้นะครับแต่คำตอบคือเปล่าหรอกครับไม่ใช่หรอกครับเขียนเพื่อเปิดช่องให้พวกกูเนี่ย เป็นสสได้เป็นรัฐบาลง่ายๆเขียนแก้กฎหมายให้พวกหนีคดีหมดอายุความ เขียนเปิดช่อง ให้แบ่งแยกราชอาณาจักรกันไปครองได้เขียนเพื่อตอนกองทัพให้เป็นหมันไปสู่ขั้นล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ เนี่ยครับ จิตซ่อนอยู่ในร่างทรงบางพรรคบางพวกในสภามันมุ่งไปทางนี้จริงๆจงจำฝังกะโหลกกันไปเลยนะครับไม่มีหรอกครับไอ้ที่บอกว่าความรวยความอยู่ดีกินดีมันจะเกิดขึ้นได้จากตัวหนังสือที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญไม่มีหรอกครับโอ้โหถ้าไม่งั้นที่คนไทยอยู่ดีกินดีรวยก็ตายห่าไปตั้งนานแล้วนะครับ ก็ดูสิครับประเทศอื่นๆเนี่ยส่วนมากเขาก็มีรัฐธรรมนูญฉบับเดียวทั้งนั้นแหละครับ ประชาชนกว่าเขาจนเลยครับไม่นะครับเขาก็รวยดีอยู่ดีมีสุขดีมันเกิดจากความอดทนเกิดจากความขยันในการทำมาหากิน มีแต่ไทยเรานี่แหละครับไอ้นักการเมืองบางคนบางตัวเนี่ยชอบอ้างบอกว่ารัฐธรรมนูญกินได้บ้างแล้วก็บอกว่าจะเขียนรัฐธรรมนูญให้คนเนี่ยอยู่ดีกินดี เชื่อมันสิครับจะได้ออกลูกเป็นควาย ก็ลองคิดดูง่ายๆกันแล้วกันนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีรัฐธรรมนูญมาแล้วยี่สิบฉบับมากที่สุดในโลกละมั้ง แล้วประชาชนคนไหนบ้างล่ะครับที่อยู่ดีกินดี คนไหนบ้างล่ะครับที่ร่ำรวยอยากรู้ไหมครับถ้าอยากเนี่ยให้ไปถามไอ้คนที่พูดประโยคนี้กันแล้วกันประโยคที่บอกว่ารวยแล้วไม่โกงไงครับ